เพื่อนๆ พอเราออกจากเดี๋ยวกาแฟด้านหลังแล้วครับ เราก็มากินกาแฟครับ กินกาแฟนี่นะครับ กาแฟโบราณพบรัก ไอสิ่งที่ Amazing น่ารักน่ารักน่ารักจะให้เพื่อนๆดูนะครับ คือกาแฟ แม่เหรอ อย่าเลยอย่าเพิ่งอย่าไปถามอีกทีนี่กาแฟอย่างนี้แต่ดูวิว นี่ สาธุจ้าเห็นองค์พระเบลเลอร์เลย
เออเดี๋ยวนั่งก็ถ่ายตรงโน้นก็ได้ต้นไอ้เนี่ย
อืม
ต้นคูนอ่ะฉันเก็บไว้เลยค่ะ
อ๋อ นั่นนี่ มีหัวใจ โอ้โห เป็นไงกาแฟ ดูวิวดูวิวโอ้โห เยี่ยมไปเลย
วิวดีเลย
วิวดีเลย
อากาศเย็นก็จะดีด้วย
ใช่ไหม2 วันที่แล้วนี่แบบว่าสบายนะคะ
ใช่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 ไม่ต้องเปิดแอร์
ไม่ต้องเปิดแอร์เลย
ค่าไฟเดือนนี้แค่800 กว่าบาท
นั่นเห็นไหม
จาก1,200
<laughs> อืม ลดไปเยอะเหมือนกัน นี่ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อรักจ้า
พี่รักอ๋อพบรักนี่
จ้า มาถึงก็ได้พบเลย
พี่ มาถึงก็พบรักเลยของจริงนี่
ใช่ ไม่ผิดหวังค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ได้หลอกนะจ๊ะพบรักจริงๆจ้ะ
นี่พบรักของจริงโอ้โห นี่ ไหนนี่นี่ดู
พบรักของจริงมาที่นี่เลยนะคะ
ดู ใช่ดูแคปชั่นเห็นเจ้าของร้านนี่ดูแคปชั่นประจำร้าน เออยังค่ะ เปลี่ยวใจก็ชาเขียว รักเดียวอเมริกาโน่ รู้สึกง่วงก็เอสร้อนๆ จะ move on ก็มอคค่า
ใช่
ห่วงหาก็คาปู ว้าเหวก็ชาไทย miss you ก็
ลาเต้
นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ